สวัสดีครับ สวัสดีทุกคน สวัสดีทุกท่านนะครับนะ วะ โทรไปหาหมักแข้วบอก <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ อยากได้งานปานนันตีนะครับ โอ้ถึงกับโทรไปหาเลยนะ ย่านเขาโบจ้าง <laughs> โอ้ยเกิดอะไรขึ้นนะครับ เกิดอะไรขึ้นนะครับ พี่น้อง FC โอ้ตายแล้ว ช่างตั้มโทรพี่เลยนะ พี่ว่างอะไรเนี่ย <laughs> โทรหาพี่เลยนะ พี่ว่างนะฮะ พี่ว่างนะฮะ โอ้ยตายแล้วนะครับ โทรหางานนะครับนะ ติดต่อผมเลยนะฮะ ติดต่อผมเลยนะ <laughs> หากินง่ายคักแท้เนาะ โอ้ยนะครับ พี่น้อง FC นะ ปกตินะ การที่เป็นนักกฎหมายเนี่ยครับ เขาจะ โอ้ยเขาจะอันนั้นมากนะครับ พี่น้อง FC นะ เขาจะเล่นตัวมากนะไม่มีนักกฎหมายคนไหนหรอกครับ วิ่งแจ้นไปหางานนะครับนะไม่มีครับนะ ไม่มีนะครับ มีแต่ลูกความนะครับ วิ่งแจ้นเข้าไปหานะครับ <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับ ฮะ ไลฟ์สดบอกมาแค่วองยิง <laughs> โอ้ยตายแล้วเนี่ย เรียกไอ้น้องรักอีก <laughs> ไอ้น้องรัก โทรหาพี่ได้เลยนะ เดี๋ยวพี่จัดการให้ไม่ต้องห่วง ใสๆเห็นเห็น <laughs> เจ้ากวนออกมาขอบคุณโอ้ตายแล้วนะครับ พี่น้อง FC นะ <laughs> ตอนนี้โทรหากันแล้วใช่ไหมกอดคอหอมแก้มกันแล้ว <laughs> โอ้ยอยากได้งานอีกแล้ว โทรหาพี่นะไอ้น้องรักดิ <laughs> โอ้ย เอาเงินกันบางหันมาได้โทรหากันแล้วบอกโอ้ยตายแล้วนะครับนะ พี่ไม่เอาเยอะหรอกโอ้ ผมจะช่วยให้ผ่อนหนักเป็นเบานะ ไม่ฟรีนะ <laughs> นะ แล้วบัดนี้เดี๋ยวกูจะบอกมึงเด้อมาแขวว่องเด้อนะ มาแขวว่องกูจะบอกมึงนะ มันจะว่ายังไงทีนี้นะ <laughs> ถ้ามึงแพ้ปั๊บนะ นะ มันก็จะบอกว่าอะไรนะมันก็จะบอกว่า มึงนี่ ให้ข้อมูลไม่ครบ <laughs> ให้ข้อมูลไม่ครบ ให้เอกสารเก่าๆ <laughs> มันก็จะบอกมึงว่ามึงไปโกหกมัน นะ มันก็จะอะไรนะมันก็จะปาอะไรนะ ที่มันทำให้น่ะนะ มันก็จะมาทวงบุญคุณมึงทีเนี้ยดีนะที่ไม่ให้มึงติดคุก <laughs> ทั้งเสียเงินทั้งโดนนะมึงนะกูว่านะ นี่อะไรนี่มันสิค่าจ้างกันอยู่ที่ มันสิกล้าจ้างกันอยู่ที่ <laughs> ผมว่านะครับพี่น้อง FC นะผมว่านะไม่กล้าหรอกครับพี่น้องไม่กล้าหรอกนะครับนะ ไม่กล้าหรอกไม่ไว้ใจกันแล้วนะครับไม่ไว้ใจกันแล้วเนาะไอ้นี่ก็กลัวนะครับออกมาพูดไลฟ์สดอย่างนั้นอย่างนี้นะ <laughs> ต่างคนต่างอยากได้คอนเทนต์ไงครับก็ซิบหายแหละครับทีนี้ ก็ซิบหายแหละครับเรื่องก็หลุดออกมาหมดแหละครับว่าจะต่อสู้ในแบบไหนใช่ไหม ออกมาหมดแหละครับทีนี้นะ อะไรนี่ เวลาให้มาเปิดหลักฐานความจริงไม่มีเวลางาน <laughs> งานเยอะคบไม่ได้ ครับผมตอนนี้มีเวลาแล้วพี่ว่างนะโทรหาพี่เลยนะ <laughs> โอ้ยนะครับมันน่าอายจังเลยเนาะโอ้ยหิวจังเลยเนาะ โทรหาพี่เลยนะพี่ช่วยนะ <laughs> ตายแล้วนะครับ <laughs> โอ้ยนะครับหิวงานขนาดนั้นเลยเหรือครับ <laughs> โทรหาแล้วโทรหาพี่นะไอ้น้องเดี๋ยวพี่จัดให้ <laughs> นะครับนะ จ้างเลยผีเน่ากับลมผูคู่กันเอาพาเดียวพากันไล่สดเลยบัดนี้ครับกอดคอไอ้ายกับน้องบัดนี้ไปน้ำกันอองลองอองลอง ไอ้ายกับน้องไปน้ำกันอองลอง <laughs> มันเดิงแหละบัดนี้นะครับแพ้ปุ๊บ <laughs> แพ้ปุ๊บนะครับมาว่ากันอย่างนั้นอย่างนี้มึงไม่เอาอันนั้นอันนี้กูมึงโกหกกู <laughs> แน่นอนแหละครับพี่น้อง FC นะกูไม่มึงติดคุกก็บุญหัวแล้ว <laughs> บันเทิงล่ะครับงานนี้นะ นะครับมึงคิดดูดีๆนะมึงคิดดูดีๆนะ นะ กูเห็นมาแล้วกูเจอกับตัวกูแล้วนะ ขนาดเรื่องเล็กน้อยมันยังดึงขึ้นไปนั่นนะ เพราะอะไรจำนวนด้วยหลักฐานของกู <laughs> มาเห็นหลักฐานกูปั๊บนะกูนี่กูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะ มาเห็นหลักฐานกูปั๊บโอ้ยนะครับ ผมจะบอกลูกความผมเองผมจะบอกลูกความผมเอง <laughs> ย่านนะครับวันนี้ ย่านนะครับพี่น้อง FC นะผมไม่ให้เขาสู้หรอกผมไม่ให้เขาสู้หรอก ไอ้ห่าทำไมมึงไม่บอกกู <laughs> กูย่านมันเป็นแบบนี้นะครับทั้งจะเสียเงินทั้งที่โดนด่าอีกวันนี้กูไม่รู้นะว่าเป็นใครนะ นะครับ <laughs> อันนี้กูก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะกูพูดเพื่อความสนุกความสนานความบันเทิงนะมันน่าอายไหมครับ ทำไมมึงไม่บอกกู <laughs> ทั้งเจ็บทั้งเหม็นนะกูว่านะ เจ็บทั้งเจ็บตัวทั้งเจ็บใจ <laughs> ทั้งเสียเงินกูว่านะ โทรหากันแล้วตีปรึกษาได้พี่ได้นะไอ้น้อง ปรึกษาได้พี่ปรึกษาพี่ได้ไอ้น้องเดี๋ยวพี่ช่วยเองจิ๊บจิ๊บ <laughs> ใสๆเห็นเห็น <laughs> ว้าวแล้วก็มาเปิด FC อะไรรอดูความจริงมาเลยเรื่องว่า <laughs> เป็นอย่างไรครับ จำนนด้วยคลิปด้วยหลักฐานครับ ผมจะไม่ให้ลูกความผมสู้แล้ว ผมจะบอกให้เขาถอยแล้วไม่ต้องสู้แล้วไม่ต้องสู้แล้วผมบอกเองผมพูดเองมึงจะไปสู้เขาได้ยังไงเขามีคลิปไอ้ห่า <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับพี่น้อง FC นะ โดยที่ไม่ได้ถามไม่ได้ไต่ตองอะไรนะ การที่ เป็นนักกฎหมายนะครับต้องถามว่ามันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นไม่ใช่ว่าจะวิ่งแจ้นรับอย่างเดียวนะครับถ้าคนมีจรรยาบรรณ นะครับนะไม่ใช่ว่าจะวิ่งแจ้นงาบกับอย่างเดียวนะครับเห็นแต่เม็ดเงินเนี่ยมันไม่ใช่นะครับนะต้องถามให้มันรอบคอบมันเป็นยังไงมันเกิดอะไรขึ้นพูดความจริงมาอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมนะ นะครับใช่ไหมพี่น้อง FC นะไม่ใช่เห็นแต่เม็ดเงินมันไม่เอานะมันไม่ใช่นะ ทีหลังมาด่าเขาอีกทีนี้เป็นไงครับเพราะอะไรครับคุณไม่ศึกษามันเข้าใจในบริบทนะครับนะ ใช่ไหม <coughs> มันต้องถามมันต้องนั่นต้องนี่กับลูกความก่อนใช่ไหมไม่ใช่จะงาบกับงาบกับเลย ไม่ใช่ว่าจะโทรหาเขาอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยตายแล้วนะครับสภาพ <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครนะครับ FC เนาะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครดูเอาดูเอา <laughs> โอ้ยตายแล้วนะครับเป็นตายจากหัวเลยเนาะ <laughs> ตายอึดตายอยากปานนั่นตีบ่า มึงตายอึดตายอยากปานนั่นตีใส่ว่างานหลาย <laughs> งานหลายคัก <laughs> โทรหาพี่ได้น้องเดี๋ยวพี่จะให้นะ คือหลังไมค์หลังไมค์กับพี่เลยโทรมาพี่เลยนะ เบอร์น้องก็มีอยู่นะ <laughs> บันเทิงละมึงนะปากันลงเหวแน่นอน <laughs> เดี๋ยวมึงซวยอีกนะ เดี๋ยวมึงซวยอีกนะกูไม่มึงติดคุกบุญหัวแล้วมึงอย่ามาพูดให้กูนะ <laughs> นะครับนะ <laughs> แน่นอนครับพี่น้อง FC นะนะ